มาเรามาเรามาสร้างวัคซีนใจ มาเรามาเรามาสร้างวัคซีนใจ เราจะได้ภูมิคุ้มกันเพื่อชุมชน เราร่วมมือเราร่วมใจช่วยกันทุกคน สร้างชุมชนให้เข้มแข็งและปลอดภัยใช้ศักยภาพชุมชนร่วมแก้ปัญหา
ทำงานที่นี่ประมาณสามปีแล้วนะครับ ก็มาด้วยนี้ก็คือเรายังไม่มีอนามัย หรือว่ารพสตนะครับ ก็ พยายามนะครับขอบริจาคแล้วก็ซื้อนะครับ ตอนนี้เรามีที่ดินเป็นของตัวเองประมาณสองไร่หนึ่งงานนะครับ ซึ่งอยู่ข้างหน้าศูนย์นี่นะครับ แล้วก็เราก็ดำเนินการตอนนี้เนี่ยยกระดับจากศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลป่าบอนเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของการขออาคารเนี่ยเราก็ได้รับ บรรจุในแผนนะครับ ซึ่งจะดำเนินการก่อสร้างในปี หกห้า นะครับ ก็คือปีหน้านะครับ อันนี้ก็ยินดีกับคนตำบลป่าบอนนะครับ ด้วยวิชาชีพของเรานะครับ เรื่องสุขภาพของคนเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ การที่จะดูแลสุขภาพของคนให้มีสุขภาพ กายดี ก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพใจไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนทำงานหรือว่าคนดูแลสุขภาพก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะครับ การบริการเนี่ยก็คือให้บริการเหมือนเหมือนญาติเรานะฮะทุกคนนะครับ ให้ดูให้ดูสุขภาพของคนป่าบอนเนี่ยก็คือเหมือนเสมือนเป็นญาตินะครับ อันนี้อันนี้คือบริบทนะครับที่ผมจะบอกกับทีมงานประจำนะครับ แล้วก็มีปัญหาก็ให้แจ้งผมโดยตรงนะครับ แล้วก็ผมก็จะลงไปดูดูแลนะครับ ในจุดที่เป็นปัญหานะครับ ในส่วนของ ที่นี่นะครับของตำบลป่าบอนเนี่ยมีจุดแข็งอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของผู้นำนะครับ แล้วก็ทีมงานของอสมเนาะที่จะมาร่วมกันนะครับกับเจ้าหน้าที่เรา นะครับที่จะดำเนินการเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับโดยเฉพาะทีมงานของอสมนะครับ ซึ่งจะดูแล ทุกๆครัวเรือนเนาะนะครับทุกๆครัวเรือนแล้วก็ทีมงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ให้ความร่วมมือกับเรานะครับ ทุกเรื่องเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงอบต.นะครับที่เป็นคนสนับสนุนงบประมาณนะครับในการดูแลสุขภาพนะครับที่เราที่เราขอความร่วมมือนะครับอันนี้ก็จะให้ความร่วมมือกับเรานะครับ ครับจากสถานการณ์โควิดนะครับที่ระบาดอยู่ในปัจจุบันเนาะนะครับก็ที่นี่เราก็ใช้เรื่องของ ใจดูแลใจเช่นเช่นเดิมนะครับเราก็ใช้เรื่องของใจดูแลใจเนาะนะครับแล้วก็เราใช้ระบบเครือข่ายนะครับที่มีจุดที่เป็นจุดแข็งของตำบลป่าบอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของอสมนะครับเครือข่ายของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็อบต.นะครับเพื่อจะมาดูแลนะครับที่นี่เนี่ย เราจะแบ่งการดูแล นะครับว่า เมื่อมีเคสหนึ่งเคสเนี่ยเราก็จะลงไปสอบสวนโรคนะครับร่วมกับ ทีมงานของอสมและ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ ส่งคนไข้นะครับหรือว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยเข้าไปอยู่ใน แอล คิว นะครับแล้วก็เราก็จะประสานกับอบต.เนาะในการสนับสนุน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะสนับสนุนดูแลนะครับแล้วก็จะเราจะดูแลเนี่ยอย่างดีเราก็จะใช้ระบบใจดูแลใจนะครับก็คือเข้าไปเข้าถึงนะครับเข้าถึงหรือว่าไปเยี่ยมนะครับเราจะมีทีมงานน้องๆนะครับที่จะไปเยี่ยมบ้านนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับเพราะว่าการสื่อสารที่นี่นะครับเราก็ต้องสื่อสารอีกเยอะนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับที่นี่เป็นศูนย์บริการสุขภาพนะครับเป็นตัวแทนของภาครัฐเนาะที่จะดูแลสุขภาพของคนสุขภาพของคนในตำบลป่าบอนให้ให้ทัดเทียมกับที่อื่นนะครับอันนี้คือเป็นความตั้งใจของผมนะครับว่าเรามีทีมงานที่น้อยเรายังไม่มีสถานบริการนะครับแต่เรามีความตั้งใจนะครับที่จะดูแลสุขภาพของคนตำบลป่าบอนนี่ให้เหมือน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพอื่นๆตำบลอื่นๆนะฮะที่มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับอันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจ ของคนทำงานที่นี่นะครับ
จากที่เราไม่มีบ้านเราก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะเนาะก็เลยทำให้เราเนี่ย อยากจะทำงาน ให้ เกิดผลประโยชน์ที่สุดกับประชาชนในพื้นที่ในถ้าเรามีบ้านมีรพสตเป็นของตัวเองแล้วระบบการบริการเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะพัฒนาขึ้นแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ก็จะได้รับบริการที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ พี ซี ยู ป่าบอนเนี่ยเราใช้พลังนะคะจากทีมงานนะคะความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทีมงานนะคะจุดมุ่งหมายเราเป้าหมายเราเดียวกันก็คือการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งเราจะทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนในพื้นที่ของเราได้เข้าถึงการบริการได้รับบริการอย่าง มีคุณภาพนะคะแล้วก็นอกจากสุขภาพใจกายดีแล้วสุขภาพใจของประชาชนในพื้นที่เราก็ไม่ได้ละเลยนะคะเราก็อยากจะให้เขามีสุขภาพใจที่ดีด้วยค่ะ
ถึงแม้วันนี้
ท้ายสุดนี้นะคะ ทีมพีซี
ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน
ยูป่าบอนของเรานะคะขอเป็นกำลังใจให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่
ขอให้เราอดทน ฝ่าฟันก้าวผ่านพ้น
ณ จุดไหนอยู่ในฐานะอะไรอยู่ในบทบาทใดนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการทำงานเพราะเป้าหมายเดียวกันของการดูแลก็คือการ
ไป สิบสี่วันกับชีวิต เมื่อเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อวันพรุ่งนี้
ให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและจิตใจค่ะ
ให้ทุกคนและสังคมปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเธอนะ ได้ทำสิ่งมีค่าที่ยิ่งใหญ่ ให้สิ่งที่เธอทำช่วยเธอหายใจกายแข็งแรง ขอบคุณ ในความเสียสละ ขอบคุณแทนคนที่รักและคนไทย จะหนักแค่ไหนจงเชื่อมั่น เธอผ่านมันได้เป็นกำลังใจ เราต้องชนะไปด้วยกัน ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เธอภาค